เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านนะครับผู้หญิงคนนี้เธอก็มีอาชีพเป็นทนายชีวิตของเธอก็ดีมาก perfect ทุกอย่างแต่ว่าชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าเธอนั้นไปรับทำคดีหนึ่งและหลังจากคดีนี้จบลงชีวิตของเธอมันก็แย่ลงไปด้วยไหนจะเรื่องเกิดอุบัติเหตุจนแท้งลูกแล้วพออยู่กันไปอยู่กันมาสักพักหนึ่งสามีของเธอก็ดันมาทิ้งอีกนอกจากนั้นเธอก็ยังมีภาวะติดเหล้าหนักแล้วความทรงจำระยะสั้นของเธอก็ไม่มั่นคงบางทีเธอก็จำได้มั่งบางทีเธอก็ลืมไปมั่งทีนี้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรเธอก็ดันเชื่อหมดเลยแต่มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอเชื่อว่าเธอกลายเป็นฆาตกรแล้วพอเธอพยายามหาคำตอบว่าเธอกลายเป็นฆาตกรได้ไงเธอก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยและสุดท้ายคนที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้พังคือใครกันแน่และคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Girl on Train ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่ามีล่างานที่เธอทำเป็นหลักก็คืออาชีพทนายและคดีความส่วนใหญ่เธอก็ว่าความสู้กับพวกมีอิทธิพลทางนั้นและคดีที่เธอว่าความอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกันเพราะงั้นผู้มีอิทธิพลพวกนี้ก็เลยส่งลูกน้องมารังควานเธอคอยขับรถตามมาขู่มั่งหรือไม่ก็เอาก้อนหินมาปาใส่บ้านมั่งแล้วแถมยังส่งข้อความให้เธอถอนตัวจากคดีอีกและสามีของเธอที่มีชื่อว่าเชคาเขาก็แนะนำให้เมียของเขาเลิกทำคดีพวกนี้ดีกว่ามั้งถ้าเกิดว่าเราตายขึ้นมานี่ไม่คุ้มเลยนะและอีกอย่างหนึ่งเราสองคนเองก็อยากมีลูกด้วยกันด้วยเขาก็อยากให้มีล่ารับแต่คดีธรรมดาก็พอมั้งมีล่าเธอก็ไม่เอาถ้าเธอไม่สู้กับคนพวกนี้แล้วใครจะทำโอ้นี่วันนี้โชคดีนะโดนแค่หินเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนมีกระสุนสาดเข้าบ้านมาจะทำไงอะต่อให้เป็นตำรวจก็ช่วยพวกเราไม่ทันหรอกแต่ถึงจะพูดยังไงสุดท้ายมีล่าเธอก็ว่าความในคดีนี้อยู่ดีและสุดท้ายผู้มีอิทธิพลคนนี้ก็โดนจับติดคุกหลังจากที่ชนะคดีความมีล่าเธอก็คิดว่าเธอทำถูกต้องแล้วและส่วนเชคาเองเขาก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกันวันนี้เขาไปรับผลตรวจที่โรงพยาบาลมาและผลมันก็ออกมาว่ามีล่าคุณกำลังตั้งท้องทั้งสองคนก็ดีใจที่ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหกเดือนตอนนี้มีล่ากับเชคาทั้งสองคนก็มีความสุขดีทั้งสองคนก็วางแผนกันว่าจะใช้ชีวิตยังไงจะเลี้ยงลูกยังไงแต่ว่าอยู่ๆมันก็มีรถคันนึงขับมาชนและตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านมาสองปีมีล่าเธอก็แท้งลูกตั้งแต่ตอนนั้นและส่วนเชคาเขาก็หนีไปมีเมียน้อยและส่วนมีล่าเองเธอก็กลายเป็นคนติดเหล้าแล้วก็ยังป่วยเป็นโรคความจำไม่คงที่อีกสรุปอนาคตของมีล่าก็แทบไม่เหลืออะไรเลยทุกวันเธอก็ชอบมานั่งรถไฟขบวนนี้แล้วก็คิดอะไรไปเพลินๆและทุกวันเธอก็จะได้เห็นคู่รักคู่หนึ่งคู่รักนี้ก็ดูมีความสุขเหมือนกับคู่รักของเธอในอดีตเลยแต่พอครั้งนี้เธอโทรไปหาเชคาเมียใหม่ของเขาก็สั่งให้จัดการหน่อยดินี่เมียเก่าของคุณโทรมาแทบทุกวันเลยมั้งเนี่ยเชคาเขาก็เลยจัดการถ่ายรูปคู่กับเมียใหม่แล้วก็โพสต์ว่ามีความสุขดีเพราะฉะนั้นชีวิตของมีล่าก็ยิ่งดิ่งลงมากกว่าเดิมและหลังจากนั้นอีกสองวันต่อมาที่สถานีตำรวจทางโรงพยาบาลก็โทรแจ้งสถานีตำรวจว่ามีพยาบาลคนหนึ่งหายตัวไปไม่มาเข้าเวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและพยาบาลคนนี้เธอก็มีชื่อว่านูรัตนูรัตก็คือผู้หญิงคนเดียวกันกับที่มีล่าชอบมองมาจากรถไฟ แต่ว่าอยู่ๆมาวันนี้นุรัตเธอก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้พอสารวัตรเธอไปที่โรงพยาบาลที่นุรัตทำงานอยู่เพื่อนของเธอก็บอกว่านุรัตเธอไม่เคยมีปัญหากับใครเลยและครั้งสุดท้ายที่เจอก็ตอนงานปาร์ตี้นู่นน่ะแล้วคนที่จัดงานปาร์ตี้นี้ขึ้นมาก็มีชื่อว่าลาจีฟปกตินุรัตเธอก็จะมีงานอดิเรกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรียนเต้นและส่วนลาจีฟเขาก็เรียนที่เดียวกับนุรัตด้วยเหมือนกันพอสารวัตรเธอมาหาลาจีฟเธอก็ถามลาจีฟว่าเจอนุรัตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้อะน่าจะตอนเรียนเต้นมั้งเธอก็ให้โอกาสอีกรอบนึงมึงจะบอกดีๆไหมลาจีฟเขาก็บอกว่าเขากับนุรัตเคยคบกันมาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่นานประมาณสามเดือนเองและจากนั้นนุรัตเธอก็ไปมีสามีแล้วก็แต่งงานและส่วนตอนที่เจอกันล่าสุดก็น่าจะเป็นงานปาร์ตี้มั้งแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านุรัตได้มาไหมเพราะว่าตอนนั้นทุกคนก็ใส่หน้ากากกันหมดเขาก็จำไม่ค่อยได้ทีนี้สารวัตรเธอก็รู้มาอีกว่านุรัตเธอจะชอบไปปรึกษาจิตแพทย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าหามิตรสารวัตรก็มาถามหมอว่าเจอนุรัตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยหมอเขาก็บอกว่าน่าจะวันที่สามสิบมั้งมันก็เป็นวันสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายตัวไปพอดีเลยถ้างั้นหมอพอจะรู้ไหมว่านุรัตเธอมีท่าทีแปลกๆหรือว่ามีปัญหากับใครมั่งไหมหมอก็บอกว่าถ้าจำไม่ผิดเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนมีผู้ชายคนนึงมาหานุรัตแล้วก็มาทวงเงินพอเขาถามว่ามีเรื่องอะไรเธอก็ไม่ได้บอกแล้วถ้างั้นนุรัตเธอเคยเล่าเรื่องลาจีฟให้ฟังมั่งไหมได้ยินมาว่าลาจีฟเป็นแฟนเก่าเธอไม่ใช่เหรอหมอเขาก็บอกว่าไม่ใช่ละนุรัตเธอบอกว่าเธอไม่เคยชอบลาจีฟด้วยซ้ำมีแต่ลาจีฟนี่แหละที่มาตอแยเธออย่างเดียวสารวัตรก็งงๆและลาจีฟมันจะโกหกทำไมแต่ว่าช่างมันถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวเธอมาถามใหม่แล้วพอสารวัตรเธอกลับมาที่สอนอเธอก็ลองฟังเทปที่หมอบันทึกเอาไว้ตอนที่คุยกับนุรัตและปัญหาหลักๆในชีวิตของเธอก็คือสามีเธอเนี่ยแหละเพราะว่าสามีของเธอชอบควบคุมเธอตลอดเวลาเลยทีนี้สารวัตรเธอก็เลยไปหาอนันต์สามีของนุรัตพอมาเจออนันต์เธอก็ถามว่าแปลกดีนะเมียหายตัวไปแต่ว่าตัวเองกลับมาช้อปปิ้งแบบเนี้ยและส่วนที่ทำงานของเมียคุณก็ดันโทรมาแจ้งคนหายเองเอาแล้วใครจะไปรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่กับเมียของเขาตลอดเวลาสักหน่อยและส่วนตัวเขาเองก็คิดจะหย่ากับเมียของเขาอยู่แล้วด้วยเพราะเขารู้สึกว่านุรัตน่าจะมีชู้สารวัตรเธอก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมผัวถึงไม่ห่วงเมียเลยและหลังจากที่เธอกลับไปที่สอนอได้สักพักหนึ่งจากที่ลองไปตรวจสอบในงานปาร์ตี้ที่ลาจีฟจัดขึ้นที่ชั้นใต้ดินมันก็มีร่องรอยของการต่อสู้ด้วยแล้วพอตรวจภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอกับคลิปวิดีโอนี้ดูเหมือนว่าลาจีฟกำลังลากผู้หญิงคนหนึ่งลงไปด้านล่างไม่แน่ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นนุรัตก็ได้แล้วพอเรียกผู้เกี่ยวข้องทุกคนมาคุยที่นี่สารวัตรเธอก็ขู่ว่าถ้าไม่เล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเธอจะสั่งขังลาจีฟคืนนี้เดี๋ยวนี้เลยทีนี้ลาจีฟเขาก็เลยต้องเอาคลิปที่เขาถ่ายไว้ให้ดูผู้หญิงที่ลาจีฟลากลงมาใต้ดินเธอก็มีชื่อว่าโคมาเขากับเพื่อนก็กล่าวว่าจะลุมโทรมโคมาเนี่ยแหละแต่ว่าแฟนของเธอดันเข้ามาเจอพอดีก็เลยมีเรื่องกันสรุปไปเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนุรัตเลยแต่สุดท้ายลาจีฟเขาก็ต้องโดนจับเพราะมียาเสพติดไว้ในครอบครองสารวัตรเธอก็งงไปหมดตอนนี้เท่าที่ข้อมูลของสารวัตรมีคนที่น่าจะมีปัญหากับนุรัตมากที่สุดก็คือลาจีฟแค่คนเดียวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่นี่แล้วจะเป็นใครได้อีกย้อนกลับไปดูทางด้านมีล่านิดหนึ่งสภาพของเธอตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเธอไปสู้กับใครมาและทางสารวัตรเองเธอก็ได้รับรายงานว่าทางตำรวจก็หาศพของนุรัตจนเจอแต่ว่าหาเจอบริเวณในป่าและถ้าดูจากสภาพศพของเธอก็มีรอยถลอกที่หลังเยอะมากมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะโดนฆ่าที่อื่นแล้วก็โดนลากเข้ามาในป่า และในวันที่นูรัตโดนฆ่าก็มีผู้หญิงคนนึงมาหาเธอที่บ้านด้วยภาพนี้ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านนูรัตเองผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่ามีล่าเดี๋ยวนะแล้วรู้ได้ไงว่ามาหานูรัตที่บ้านเนี่ยไม่แน่ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมาหาอนันต์สามีของนูรัตก็ได้นี่เรื่องนี้เขาก็ไปถามอนันต์มาเรียบร้อยแล้วอนันต์เขาก็บอกว่าไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยแล้วถ้าดูจากท่าทางของมีล่าก็ไม่รู้ว่าเธอไปโกรธอะไรมาและเท่าที่ค้นข้อมูลของเธอตอนนี้มีล่าเธอก็มีประวัติรักษาอาการติดเหล้าอาชีพที่เธอทำก่อนหน้านี้ก็คือทนายแต่ว่าปีที่แล้วทั้งปีเธอก็ไม่ได้รับทำคดีอะไรเลยและนอกจากเรื่องที่เราเจอศพของนูรัตเรายังเจอบัตรประชาชนของมิล่าตกอยู่ใกล้ๆอีกแล้วแถมยังเจอตัวอย่างเลือดที่ไม่ใช่ของนูรัตด้วยนอกจากนี้ประวัติการเดินทางของมิล่าก็คือบ้านของมิล่าเธอก็อาศัยอยู่ที่เลดบิดแต่ว่าเธอดันไปลงที่สถานีรถไฟกินิตตอนหกโมงหลังจากนั้นหกโมงครึ่งเธอก็ไปโผล่ที่หน้าบ้านของนูรัตทีนี้เธอก็นั่งรถไฟกลับถึงบ้านประมาณห้าทุ่มสรุปเลยผู้หญิงที่ชื่อมีล่าเนี่ยเธอก็มีเวลามากพอในการฆาตกรรมสารวัตรเธอก็เลยสั่งให้ไปหาภาพกล้องวงจรปิดมาทั้งหมดแล้วก็เช็คดูให้ละเอียดตั้งแต่หกโมงครึ่งมิล่าเธอไปอยู่ที่ไหนมาบ้างและส่วนทางด้านมิล่าตอนนี้เธอก็ตื่นมาพร้อมกับอาการงงๆตัวเธอเองก็จำไม่ค่อยได้ว่าเธอไปทำอะไรมามั่งแต่ว่าเท่าที่เธอจำได้ก็คือตอนที่เธอนั่งรถไฟผ่านบ้านของนูรัตตอนนั้นเธอก็เห็นว่านูรัตอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามีของตัวเองแล้วมิล่าเธอก็เข้าใจว่าต้องเป็นชู้ของนูรัตแน่ๆด้วยความที่ชีวิตของมิล่ามันพังไปหมดแล้วพอเธอเห็นว่าชีวิตของนูรัตก็มีความสุขดีเหมือนกับของเธอในอดีตพองั้นเธอก็เลยโมโหมากที่นูรัตจะทำชีวิตของตัวเองพังแล้วยิ่งเธอได้เห็นคลิปของตัวเองที่บอกว่าจะฆ่านูรัตแล้วก็บวกกับความทรงจำบางส่วนที่โผล่ขึ้นมามิล่าเธอก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเธอได้ทำอะไรนูรัตหรือเปล่าและเรื่องที่ความทรงจำของเธอมามาหายๆเนี่ยมันก็เริ่มเป็นตั้งแต่ที่เธอเสียลูกไปทุกครั้งที่เธอกินเหล้าเธอก็จะทำร้ายเชคาโดยที่เธอไม่รู้ตัวแต่ถึงอย่างนั้นมิล่าเธอก็ไม่ยอมหยุดกินเหล้าสักทีสุดท้ายเชคาเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็ต้องเลิกกับเธอและกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อตอนนี้มิล่าเธอก็กังวลว่าเธอทำอะไรกับนูรัตกันแน่และจากนั้นไม่นานสารวัตรเธอก็มาคุยกับมิล่าเธอก็ถามมิล่าว่ารู้จักผู้หญิงในรูปนี้ไหมมิล่าเธอก็โกหกไปว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยสารวัตรก็ถามว่าใช่อะแล้วคุณไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ทำไมเธอก็จำไม่ค่อยได้ตอนนั้นเธอก็เมาเมาอยู่อาจจะเข้าบ้านผิดแล้วนี่บัตรประชาชนของคุณใช่ไหมถ้างั้นช่วยบอกทีว่าบัตรประชาชนของคุณไปอยู่ใกล้กับศพของมิล่าได้ไงอ๋อพอดีบัตรประชาชนของเธอโดนขโมยไปเมื่อสามวันก่อนสารวัตรเธอก็บอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรตอนนี้เธอเองก็ยังไม่มีหลักฐานเหมือนกันที่บอกว่าใครคือฆาตกรเพราะงั้นมิล่าคุณก็ช่วยนึกดีๆแล้วกันว่าวันนั้นคุณทำอะไรไปกันแน่และสิ่งที่มิล่าจำได้ก็คือเธอไปที่บ้านของนูรัตจริงแล้วพอเธอตามนูรัตเข้าไปในป่าจากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องเธอก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับหมอของเธอด้วยและส่วนสารวัตรที่สืบประวัติของมิล่ามาได้เธอก็รู้มาว่าตอนนี้มิล่ารักษาอยู่กับหมอคนหนึ่งจากนั้นสารวัตรเธอก็ลองไปคุยกับหมอที่รักษามิล่าดูหมอก็บอกว่าการป่วยของมิล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเธอมีภาวะสูญเสียความทรงจำระยะสั้นแล้วยิ่งเธอกินเหล้าอาการของเธอมันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมแต่ว่าถ้ามิล่าไม่กินเหล้าเธอก็นอนไม่หลับอีกแล้วมิล่าได้คุยกับคุณเรื่องผู้หญิงที่ชื่อนูรัตมั่งไหมมิล่าเธอก็บอกว่าไปหาผู้หญิงที่ชื่อนูรัตที่บ้านจากนั้นก็เดินตามเข้าไปในป่าแล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยและส่วนทางด้านมิล่า ตอนนี้เธอก็ติดต่อไปหาคนที่บอกว่าเห็นเธอในป่าวันนั้นผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาชื่อวอเตอร์ถ้าอยากรู้ว่าเขาเห็นอะไรก็ให้เอาเงินมาแลกด้วยแต่ว่ามิล่าเธอก็ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยทางสารวัตรก็มาหาเธอที่บ้านตอนนี้ผลชันสูตรก็ออกมาแล้วว่านุรัตเธอโดนฆ่าตายขณะที่กำลังตั้งท้องอยู่และในที่เกิดเหตุก็ยังเจอ ดี เอ็น เอ ของมิล่าอยู่แถวนั้นด้วยเพราะงั้นสารวัตรเธอก็เลยมาคุมตัวมิล่าไปที่โรงพักมิล่าเธอก็คิดอยู่ว่าเอาไงต่อดีจากนั้นเธอก็บอกสารวัตรว่าขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งและสุดท้ายมิล่าเธอก็โดดตึกหนีออกมาสารวัตรที่วิ่งตามลงมาก็เห็นว่าโทรศัพท์ของเธอตกอยู่ที่นี่และส่วนทางด้านมิล่าที่หนีมาได้เธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จักของเธอคนหนึ่งและสิ่งที่เธอต้องการก็คือปืนกับเงินสดจากนั้นเธอก็มาดักรอเจอหมอที่นี่ตอนแรกหมอก็เข้าใจว่าเป็นโจรมาปล้นซะอีกแต่ว่ามิล่าเธอก็แค่อยากรู้ความจริงเธอก็อยากรู้ว่าหมอกับนุรัตเนี่ยเป็นชู้กันใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งคุณใช่พ่อเด็กในท้องของนุรัตหรือเปล่าหมอก็เล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เขาสักหน่อยวันนั้นวันที่นุรัตรู้ว่าตัวเองท้องเธอก็เรียกหมอมาที่บ้านแล้วก็คุยเรื่องนี้เธอก็สารภาพตามตรงเลยว่าเธอท้องแต่ว่าไม่ใช่กับสามีของเธอและส่วนมิล่าที่นั่งอยู่บนรถไฟพอดีเธอก็เข้าใจผิดว่าหมอก็คือชู้ของนุรัตแต่พอหมอถามว่าใครเป็นพ่อเด็กตอนนั้นนุรัตเธอก็ยังไม่ได้ตอบเขาก็รู้แค่ว่านุรัตพยายามติดต่อผู้ชายคนนั้นอยู่แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าเย็นวันนั้นเธอจะไปเจอกับผู้ชายคนนั้นแต่ว่าสุดท้ายเย็นวันนั้นเธอก็โดนฆ่ามิล่าเธอก็คิดว่างั้นก็แสดงว่าเธอก็ไม่ได้ไปที่นั่นแค่คนเดียวอะดิพอมิล่ากลับมาที่โรงแรมตอนนี้เธอก็งงไปหมดตกลงว่าเธอใช่คนฆ่านุรัตจริงไหมเนี่ยแต่เท่าที่เธอจำได้วันนั้นเธอเห็นพลุจากบนรถไฟด้วยนี่หว่าแล้วเธอก็คุ้นๆว่าเหมือนเห็นคนสองคนวิ่งไล่กันอยู่ทีนี้มิล่าเธอก็ลองมาดูแถวรางรถไฟที่เธอนึกออกเธอก็ถามผู้ชายคนนี้ว่ารู้จักผู้หญิงในรูปไหมผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าไม่เคยเห็นเลยแล้วถ้างั้นเคยเห็นเธออยู่แถวนี้มั่งไหมเขาก็ไม่เคยเห็นอีกอะและส่วนสารวัตรที่เพิ่งดูข้อมูลในมือถือของมิล่าได้เธอก็เห็นว่ามีคนส่งข้อความมาขู่มิล่าด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้คนนี้มันจะรู้ความลับอะไรบางอย่างสารวัตรก็เลยใช้ให้ไปแกะรอยเบอร์มือถือนี้ให้หน่อยและส่วนมิล่าที่กำลังจะมาใช้สถานีรถไฟด้วยความที่บัตรของเธอมันเงินหมดพอดีครั้งสุดท้ายที่มิล่าใช้เงินในการเดินทางเนี่ยคุณเดินทางจากไฮโรดไปเลดบิดตอนสองทุ่มครึ่งมิล่าเธอก็งงแป๊บหนึ่งสารวัตรบอกว่าเธอเดินทางขึ้นรถไฟตอนห้าทุ่มไม่ใช่เหรอแล้วทำไมจากประวัติการซื้อตั๋วถึงบอกว่าสองทุ่มครึ่งและจากนั้นมิล่าเธอก็เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อร่วมงานศพของนูรัตเธอเองก็เพิ่งเห็นว่านูรัตใช้โทรศัพท์เครื่องเนี่ยและโทรศัพท์ที่นูรัตใช้ก็เหมือนกับเครื่องของคนเลี้ยงม้าใช้เลยงั้นแสดงว่าคนเลี้ยงม้าต้องเก็บโทรศัพท์ของนูรัตได้แน่ๆทีนี้มิล่าเธอก็เลยกลับไปหาคนเลี้ยงม้าอีกรอบหนึ่งพอมาเจอพ่อหนุ่มคนนี้เธอก็บอกว่าให้ส่งโทรศัพท์มาเลยนี่ใช้โทรศัพท์เนียนเป็นเครื่องตัวเองเลยนะพอพ่อหนุ่มคนนี้เขาโดนจับได้เขาก็ยอมคืนแล้วพอมิล่าเธอกลับมาที่เมืองอีกรอบหนึ่งรอบนี้เธอก็บังเอิญมาเจอกับหัวหน้าเก่าของเชคาทั้งสองคนก็ถามว่ามิล่าช่วงนี้เป็นไงมั่งเนี่ยมิล่าเธอก็ยังไม่ได้ขอโทษสองคนนี้เลยที่เธอไปสร้างเรื่องเอาไว้แล้วก็ทำให้อดีตสามีของเธอต้องขายหน้าด้วยเพราะตอนนั้นตอนที่เธอเมาดันไปด่าหัวหน้าของเชคาซะงั้นแล้วเชคาก็สั่งเธอไว้ว่าห้ามมาคุยกับคนรู้จักของเขาอีกทั้งสองคนก็งงว่ามิล่าไปด่าเราสองคนตอนไหนเนี่ยในงานปาร์ตี้วันนั้นมิล่าเธอก็แค่เมาแล้วก็แค่หลับไปเองนะมิล่าเธอก็งงว่าเชคาโดนไล่ออกจากงานเพราะว่าเธอไม่ใช่เหรออืมไม่ใช่แล้วเรื่องที่เชคาโดนไล่ออกเนี่ยไม่เกี่ยวกับเธอเลยใช่เหรอวันนั้นเธอยังจำได้ว่าเธอโดนผัวด่าอยู่เลยก็ใช่ไงเธอเองก็สงสัยเหมือนกันว่าวันนั้นเชคาด่าเมียตัวเองทำไม และเรื่องที่เชคาโดนไล่ออกเนี่ยก็เพราะว่าเชคานั้นไปลวนลามพนักงานผู้หญิงคนอื่นไงแต่ว่าก็ดีแล้วที่มีล่าเลิกกับเชคามาได้เนี่ยตอนที่ทั้งสองคนเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่เธอก็ไม่กล้าบอกหรอกแต่ว่าเรื่องผู้หญิงของเชคานี่แม่งร้ายจริงๆเอางงตึบกว่าเดิมอีกสรุปว่ากูไม่ใช่คนผิดอะเนี่ยแล้วพอไปคุยกับหมอที่เธอเคยมาฝากครรภ์ก็ได้รู้อีกเรื่องนึงอีกไอ้เรื่องที่เชคาเคยบอกเธอว่ามีล่าเธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีกหลังจากเกิดอุบัติเหตุหมอคนนี้เธอก็บอกว่าไอ้ที่บอกเชคาไปไม่ใช่แบบนี้นะตอนที่เชคามาฟังผลตรวจร่างกายของคุณเนี่ยเธอยังจำได้เลยว่าร่างกายของมิล่าปกติทุกอย่างซึ่งตอนที่มิล่าเพิ่งเสียลูกไปเธอก็อยากจะมีลูกอีกครั้งหนึ่งแต่เชคาก็บอกเธอว่าถ้าเกิดว่ามิล่าท้องขึ้นมามิล่าก็อาจจะเสี่ยงเป็นภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาอีกอ๋อสรุปกูโดนผัวหลอกมาตลอดเลยแล้วยิ่งความจำของมิล่าระยะสั้นก็จำไม่ค่อยได้อยู่ด้วยพอเชคาพูดอะไรมาเธอก็เลยเชื่อและเรื่องที่เชคาบอกว่าเธอสร้างปัญหาเนี่ยไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเลยทั้งเรื่องที่เธอเมาแล้วก็ทำร้ายเชคานั้นก็ไม่ใช่สรุปมิล่าเธอก็โดนผัวหลอกเต็มๆแล้วจังหวะที่มิล่ากำลังนั่งดูโทรศัพท์ของนุรัตอยู่เธอก็เห็นว่าคนที่นุรัตคุยด้วยก็คือเชคานี่ทั้งข้อความทั้งอะไรทุกอย่างนัดกันไปล่ออย่างเดียวเลยนี่อย่าบอกนะว่าเชคาคือพ่อเด็กเนี่ยทีนี้มิล่าเธอก็ยิ่งมั่นใจแล้วว่าเธอไม่ใช่คนฆ่านุรัตแน่ๆจากนั้นมิล่าเธอก็ใช้โทรศัพท์ของนุรัตเนี่ยแหละทักไปหาไอ้คนที่มาขู่เอาเงินเธอแล้วพอจะนัดเจอกับผู้ชายคนนี้อยู่ๆเขาก็โดนรถชนอ้าวคืออะไรครับเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้ดันเป็นคนเดียวที่รู้ได้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วพอมิล่าเดินไปดูอาการผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าให้มิล่าไปที่บ้านของเขาทีนี้มิล่าเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้มาด้วยแล้วจากที่ดูเบอร์ติดต่อของผู้ชายคนนี้เขาก็เคยติดต่อกับอนันต์สามีของนุรัตมาก่อนอันที่จริงผู้ชายคนนี้เขาก็คือนักสืบเอกชนที่อนันต์จ้างมาอีกทีหนึ่งโดยความที่อนันต์เขาสงสัยว่าเมียของเขามีชู้ไหมก็เลยจ้างนักสืบคนนี้มาจากนั้นมิล่าเธอก็บอกให้อนันต์ส่งที่อยู่ของผู้ชายคนนี้มาทีแล้วก่อนที่มิล่าจะไปที่บ้านของวอเตอร์เธอก็ส่งข้อความจากโทรศัพท์ของวอเตอร์ไปหาใครสักคนหนึ่งมิล่าเธอก็พิมพ์ไปบอกว่าหลักฐานยังอยู่ที่บ้านถ้าอยากรู้ตัวคนร้ายที่แท้จริงก็ให้ไปที่บ้านของเขาแล้วพอมิล่าเธอมาที่บ้านของวอเตอร์รูปที่วอเตอร์ถ่ายเอาไว้ทั้งหมดเธอก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นวันที่เกิดเรื่องเธอก็ไปที่บ้านของนุรัตจริงแล้วมันก็เป็นเหตุบังเอิญอะไรก็ไม่รู้เพราะว่านุรัตเธอดันไปนัดเจอกับเชคาอีกทีหนึ่งตอนนั้นนุรัตเธอก็ยังไม่รู้หรอกว่ามิล่าก็คือเมียเก่าของเชคาแล้วพอเชคาเขาเห็นว่ามิล่าตามมาถึงที่นี่เขาก็เลยทำร้ายมิล่าจนเกือบสลบแล้วพอเธอจำทุกอย่างได้รอบนี้มิล่าเธอก็ใช้โทรศัพท์ของนุรัตโทรไปหาเชคาแต่ว่าเมียใหม่ของเชคาก็เห็นว่าเบอร์ของมิล่าโทรมาเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเมียเก่าคุณยังมาตามรังควานไม่เลิกอีกเชคาเขาเองเขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาเมมชื่อของกิ๊กทุกคนเป็นชื่อมิล่าหมดเลยแล้วพอเชคารับสายมิล่าเธอก็ชมว่าฉลาดดีนะดันเมมชื่อของชู้เป็นชื่อเธอซะด้วยทีนี้มิล่าเธอก็ให้เวลาสามสิบนาทีมาหาเธอที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่มาเมียใหม่ของคุณได้รู้แน่ว่าคุณมีชู้อีกคนหนึ่งเป็นเรื่องเลยกูที่นี่ก็ต้องรีบไปหาเมียเก่าอีกแล้วพอมาเจอกับมิล่าที่นี่แหมมีปืนซะด้วยมิล่าเธอก็บอกว่าเธอจำทุกอย่างได้ละคืนนั้นคืนที่นุรัตตายเธอเองก็เห็นเชคาไปที่นั่นด้วยเหมือนกันแต่เธอก็อยากรู้ว่าเชคาฆ่านุรัตทำไม ก็ไอ้ผู้หญิงคนนั้นดันมาท้องกับเขาไงแล้วแถมบอกว่าจะเลิกกับผัวตัวเองแล้วมาอยู่กับเขาอีกพอเขาไม่ยอมนุรัตเธอก็ขู่ว่าจะบอกเมียเขาทุกอย่างเลยแล้วพอเป็นแบบนี้จะไม่ให้เขาฆ่าเธอได้ไงแล้วพอตั้งสติได้เขาก็เลยรีบขับรถออกมาแล้วจังหวะที่เชคากำลังแพร่มอยู่มิล่าก็เลยฟาดหัวจนสลบแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกถ้าเกิดว่าคนที่ฆ่านุรัตคือเชคาแล้วคนที่ฆ่าวอเตอร์คือใครอ่ะมิล่าเธอก็จำได้ว่ารถสีดำที่ขับชนวอเตอร์เนี่ยมันก็เป็นรถคันเดียวกันกับที่เคยขับมาตามรังควานเธอเมื่อก่อนแล้วพอลองค้นชื่อเจ้าของรถดูรถคันนี้เจ้าของก็คือจิมมี่บักกาซึ่งก็คือคนที่เธอเคยว่าความแล้วก็ส่งไปเข้าคุกแล้วจากนั้นในรถคันนี้ก็ขับมาชนรถของเธอจนเธอต้องแท้งลูกแต่ว่าตั้งแต่ที่จิมมี่บักกาติดคุกไม่นานเขาก็ฆ่าตัวตายทันทีมิล่าเธอก็เพิ่งรู้ว่าจิมมี่เขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งและลูกสาวของจิมมี่ก็คือสารวัตรที่ตามจับเธออยู่สรุปเลยคนที่มาขับรถรังควานเธอตั้งแต่แรกก็คือสารวัตรแล้วก็เป็นสารวัตรนี่แหละที่ขับรถมาชนเธอด้วยไม่ใช่แค่นั้นคือที่นุรัตตายสารวัตรเองเธอก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันแล้วนักสืบคนนี้เขาก็เป็นคนเดียวเลยที่เห็นทุกอย่างและระหว่างที่มิล่ารู้แล้วว่าความจริงคืออะไรกันแน่สารวัตรเธอก็หามิล่าจนเจอมิล่าเธอก็ไม่เข้าใจเลยว่าสารวัตรจะใส่ร้ายเธอทำไมเอ้าก็เพราะมิล่าทำให้พ่อของเธอต้องติดคุกไงไม่ใช่แค่นั้นพ่อของเธอยังต้องตายเพราะเรื่องนี้อีกแต่ว่าเธอก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างไงแล้วทำไมสารวัตรต้องมาฆ่าลูกเธอด้วยสารวัตรเธอก็บอกว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอกตั้งแต่วันนั้นมาเธอก็ตามดูชีวิตของมิล่ามาตลอดเธอก็รอหาโอกาสจัดการมิล่ามาตลอดจนกระทั่งวันนั้นแหละวันที่เชคาพยายามจะฆ่านุรัตซึ่งอันที่จริงนุรัตเธอก็ยังไม่ได้ตายหรอกแต่พอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็ดันเห็นว่าสารวัตรกำลังจะฆ่ามิล่าอยู่เพราะงั้นสารวัตรเธอก็เลยตามไปฆ่านุรัตแทนและส่วนมิล่าที่เริ่มได้สติเธอก็ดันลืมเรื่องทั้งหมดไปเลยจากนั้นเธอก็เดินไปขึ้นรถไฟเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและส่วนในเรื่องภาพกล้องวงจรปิดสารวัตรเธอก็เป็นคนเปลี่ยนเวลาแล้วก็มาเป็นหลักฐานเองทั้งหมดก็เพื่อจะใส่ร้ายมิล่าให้เป็นคนร้ายแทนแล้วพอตอนที่มิล่าขึ้นรถไฟเธอก็เลยเห็นว่าเหมือนมีคนไล่ตามนุรัตอยู่และส่วนมิล่าเธอก็ว่าแล้วต้องมีคนร้ายคนอื่นแน่ๆเพราะงั้นเธอก็เลยล่อให้คนร้ายตัวจริงมาที่นี่ไงตอนแรกเธอก็เอะใจอยู่แล้วว่าคนร้ายรู้ได้ไงว่าเธอนัดเจอกับวอเตอร์แต่พอคิดไปคิดมาเธอก็รู้ว่าโทรศัพท์ของเธอต้องอยู่ที่คนร้ายแน่นอนเพราะงั้นเธอก็เลยส่งข้อความไปหาโทรศัพท์ของเธอเองแล้วก็บอกว่าที่บ้านหลังนี้มีหลักฐานทั้งหมดแล้วพอสารวัตรได้อ่านข้อความเธอก็รีบตามมาที่นี่ทันทีเพราะงั้นสารวัตรไม่ได้หาเธอเจอหรอกแต่ว่าเธอต่างหากที่เป็นคนหาสารวัตรเจอและสุดท้ายมิล่าเธอก็จัดการสารวัตรที่นี่แล้วการที่สารวัตรตายก็แค่โยนความผิดทั้งหมดให้กับเชคาและสุดท้ายเชคาเขาก็ติดคุกซะเองและส่วนมิล่าเธอก็ได้หลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้สักทีและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ